นี่ดูเลยดูเลยนะครับนี่ครับคู่นี้นะครับสังเกตดูนะครับ แล้วตัวนี้เป็นปลั๊กตัวล่างตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟเลี้ยว ด้านหน้าหน้าซ้ายหน้าขวาแล้วก็หลังซ้ายหลังขวานะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ปลั๊กตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวกลางตรงกลางนะครับหลอดเล็กๆนะครับตรงแก้มรถนะครับเราใช้สัญญาณตรงนี้ออกมานะครับส่วนตัวนี้เราก็พ่วงเข้าไปนะครับ พ่วงกับตัวกล่องนะครับอย่างที่เราจะต้องจ่ายออกไปนะครับ เดี๋ยวดูวิธีการต่อนะครับนี่คือปลั๊กใจนะครับเดี๋ยวดูครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เผื่อถ้าเกิดใครสั่งกล่องไปแล้วไม่รู้วิธีต่อนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ใช้คู่นี้นะครับ แล้วไอ้สายเส้นนี้ต้องระวังนะครับสองสีนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าต่อผิดก็คือเรียบร้อยเลยนะครับเส้นนี้อันตรายมากนะครับเส้นนี้ โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอผมตั้งกล้องแป๊บ นะครับต่อตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ปอกสาย เอ้ยไม่ใช่นะครับตัวนี้เราต้องตัดออกนะครับ พันเทปสายไฟไว้นะครับกันช็อตนะครับ เดี๋ยวจะมองเห็นไม่ชัด ส่วนตัวนี้เราก็ปอกนะครับ นะครับตัวนี้ก็ปอกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เป็นกล่องตัวนี้นะครับกล่องผมปรับได้ครับไม่กลัวครับ อันนี้เราก็ตอบเลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าผิดข้างนะครับห้องผมมันแยกชแนลให้นะครับ ซ้ายคือซ้ายขวาคือขวานะครับ ขออภัยครับวันนี้ท่อหดหมดนะครับงานรีบไปหน่อย ทีนี้ก็ ลงกาวนะครับ ลงกาวตรงตัวถังรถไปเลยนะครับ สายผมเผื่อไว้ให้นะครับเก็บงาน อย่าลืมนะครับมาตรฐานทั่วไปช่างทุกคนนะครับลงกาวก็ต้องขันให้แน่น ไม่มีการตัดต่อนะครับจับเวลาได้เลย ไม่ต้องตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ